เฮ้ยรถไหลรถไหลอ่า โอ้ยเบรกมือไม่ค่อยดีใส่เกียร์ สวัสดีครับนี่ครับผมมากับแบมบิโนเพื่อนรักครับ
สวัสดีครับผม
เราเป็นชาวอิตาเลียนมาริโอกับแบมบิโนวันนี้เรามาร้านกาแฟเอออะไรนะ
ล็อตแปดเก้าฮะ
lot89 cafe เขาบอกว่าแบบแถวปลวกแดงเนี่ยเขาบอกดังมาก
ปลวกแดงระยองใช่ไหมฮะ
ปลวกแดงระยองนี่แหละเลี้ยวมาแถวปลวกแดงนี่คือแบบสะดุดต้องเลี้ยวเข้าเลย
เห็นชัดเจนนะฮะ
ไปเราลองไปลองชิมกาแฟร้านนี้ดีกว่า เป็นไงแบมดูร้านเนี่ยนี่แต่งแนวไหนวะเนี่ย
กูว่าแนวตั้ง
แนวนอนมั้ง
อืม
ใช่เหรอ
เออ
นี่มันเหมือนเขาทำไม่เสร็จนะเว้ยเพื่อน
ก็ได้เฮ้ยมัน
ประตูเนี่ยดูสนิมแบบ
มันอลังการขนาดนี้คุณยังเรียกไม่เสร็จอีกเหรอ
เปิดนี่กูหกล้มไปบัตรทยักกินนะ
เราเชิญเจ้าของมาดีกว่าน่าจะจบกว่านะ
พี่ก๊อฟ
เชิญพี่ก๊อฟดีกว่า
พี่ก๊อฟสวัสดีครับ
โอ้ โหสวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดี
เอาสวัสดีคร บ
พี่ก๊อฟนี่เป็นเพื่อนของคุณคุณโช
ครับ
หรือคุณพิษณุ เฮ้ย แล้วพี่ก๊อฟเอ่อแนวการแต่งร้านล็อกแปดสิบเก้าคาเฟ่นี่เป็นแนวอะไรพี่ก๊อฟ
เป็นเขาเรียก Industrial Loft อ่าแนวเท่ๆดิบๆมันจะเหมือนแบบโกดัง
อ่า
warehouse เก่าๆ
ได้ข่าวว่าแค่กำแพงแตกนี่พี่ก๊อฟใช้เวลารื้อทุบทิ้งทำใหม่สิบรอบ
ใช่ ก่อนมันจะมาเป็นรูปเนี้ยมันเป็นรูปอื่นมาก่อนแล้วเรารู้
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ผมก็ทำให้ได้แค่นี้
โอ้ มันยากนะ
มันคืออะไรมันมีแรงบันดาลใจมาจากอะไรพี่ก๊อฟ
ก็เทาะไปเรื่อยๆจนพอใจเราเป็นยังไง
อ๋อแล้วประตูที่สนิมแดกนี่คือมายังไงพี่
อ่า สนิมแดก
อ่า
ทำยากนะโอ้อันเนี้ย
หรอพี่ ทำไงพี่ก๊อฟ
มันมันมันมีสีไหมพี่ก๊อฟ
เขาต้องเอาไปตากแดดแล้วก็สาดน้ำเกลือ
อ่า
ทิ้งไว้ประมาณสิบวันน้ำเกลือมันจะไปกัดให้เกิดสนิมขึ้น
ลึกซึ้งนะเนี่ย
อาถูกกว่าจะได้ลายอย่างนี้ก็ต้องปัดต้องเช็ดอะไรอีก
คือคราวหน้าเราก็ซื้อ
ว่างเหรอคุณก๊อฟว่างเหรอ
ว่าง
เปิดวันไหนบ้าง
เปิดทุกวันยกเว้นวันอังคาร
เพราะพี่ก๊อฟไปทำอะไร
หยุดบ้างอะไรบ้าง
เป็นเวลาพักของเจ้าของร้านนะฮะ
ไปหาเพื่อนบ้างอะไรบ้างไปหาโอบ้างอะไรบ้าง
ไม่เคย
มีตลอด
อ๋อมีมี พี่ก๊อฟแต่โอ๊ตเคยกินครัวซองร้านพี่ก๊อฟเนี่ยอร่อยมากพี่มีเคล็ดลับอะไร
โอ้กินอะไรอร่อยชอบตัวไหนสุด
โอ้ยหลายอันมีทั้งช็อกโกแลตมีทั้งไออัลมอนด์แล้วก็มีทั้งแฮมชีส
แฮมชีสแฮมชีส
อ่า ชิ้นเท่าไหร่
แฮมชีสชิ้นละหนึ่งร้อยบาทช็อกโกแลตชิ้นละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทก็คือว่าน้องสาวทำเอง
ครับ
เป็น homemade ครัวซอง
อ่า
อ่า
ที่เนี่ยมีอะไรเด็ด
กาแฟไง
อ่ากาแฟเด็ดยังไงอ่ะ
เราเปิดร้านกาแฟกาแฟเราต้องเด็ดดิ
เด็ดกว่าที่อื่นยังไงอ่ะ
กาแฟร้านพี่เป็น specialty coffee
อ
มันก็จะมีกาแฟหลายๆสายพันธุ์แต่หลักๆเนี่ยมันมาจากแม่บุหยาคือดอยที่อยู่เชียงรายแล้วก็อื่นๆมันก็จะเป็นเป็นเป็นเมล็ดจากต่างประเทศ
ื ม ดอยอะไร อ่า
มีทั้งคั่วอ่อนเป็นพวกเอธิโอเปียคอสตาริกา
ครับ
คือเดี๋ยวนี้คน culture คนกินกาแฟมันต่างจากเดิม กาแฟมันมีทั้งรสชาติเหมือนผลไม้
อ่ามันมันฟรุตตี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
อ่าเป็น fruity เป็นลูกเกดเป็น rum raisin อะ อะไรอย่างเงี้ยมันมีหมดกาแฟเนี้ย
อ่าครับ
อืม
หลากหลาย
สรุปพี่มีหลายเม็ดมาก
มีหลายเม็ดมากสักเม็ดไหมล่ะ
ไม่
ต้องลองแล้วแหละ
เรามีขนมเค้กขนมเค้กอันเนี้ยคนที่ทำให้พี่จบจากเลอกอร์ดอนเบอร์
หิวหิวเลย อ
อ่าขอืขายหน่อยอร่อยทุกอย่าง
ม
เขาทำแล้วเขาจะแบบว่า
เบอร์เบอร์แล้วก็ทำไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
พี่แต่งหน้าเค้กเองทุกวันตอนเช้า
แล้วแต่งงานตัวเองไหมพี่กอฟ
นิดนึง
เฮ้ย
โอ้โหพี่ก๊อฟ
อลังการงานสร้าง
เป็นไงล่ะ
ไอ้นี่กินได้ไหมพี่เนี่ย
เป็นไงล่ะ กินไป
อร่อยอยู่นะ
โอ้
กินหน่อยเพื่อน เอากินเข้าไปสิไม่ค่อยอยาก พี่ก๊อฟนี่อะไรครับ
อันนี้เป็น dark beer chocolate cake ไอตรงเนื้อเค้กเนี่ยมันมีเบียร์กับช็อกโกแลตผสมกันอยู่
ใส่เบียร์ด้วย
ใช่เป็น craft beer เบียร์ไหมได้แบบ กลิ่นกลิ่น feel feel แบบรสชาติเบียร์นิด
อืมอืมอืมแต่มันจะเบียร์มันจะลึกๆหน่อยใช่ไหมพี่ก๊อฟใช่ไหมมันจะลึกๆหน่อยนะ
ๆอ่ะลึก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 
อร่อยเพราะว่าข้างบนนี้เป็นชีสเค้กเหรอพี่
แล้วใช่ใช่ใช่เป็นครีมชีส อ่ะ very good อ่าอันนี้เป็น
Very good เนี่ย
red velvet cake อ่า มีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆหน่อย
อือหื
โอ้โห
อ
มันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอเป็นไง
โอ้โหเลสอะไร
ถึงบ้านเลยอ่ะ
เอ้ย
อืม
โคตร ขอบคุณพี่ก๊อฟที่ให้ผมได้กินเค้กอร่อยขนาดนี้โอ้โห
เป็นไงดีๆอร่อยไหมเนี่ยอร่อยไหม เอาจริงๆอ่ะ
อร่อยมากพี่ก๊อฟ
โอเค อันนี้กาแฟที่โอ้กินไปเนี่ยเป็นเมล็ดจากประเทศเอลซัลวาดอร์รสชาติมันก็จะออกแบบ
แบบ
ได้ floral ไหม
ฟอร์
floral
เหมือนใบกระท่อมเลยนะ มีผสมปะ
ไม่มี
อ๋อ
ของแบมของแบมเป็น hot latte
อ่า
hot latte ใช้เมล็ดกาแฟคั่วกลางมันก็จะแบบนัวๆกลมกล่อม
เอาโอ้โห
กินไปถึงนวด
โอ้โห
กินไปถึงนวด
อร่อยมากฮะกลมกล่อมฮะ
เอ้ยเห็นด้วย
อ่า เราเลือกเลือกใช้เมล็ดคั่วกลางเพราะว่ามันจะได้ไม่เข้มเกินไปในการกินกับนมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่ง
ไฮไลท์เลยที่ร้าน
ใช่อันนี้โอ๊ตกินบ่อยเอาไปให้ที่กองบ่อย
ใช่ครับอันนี้คือครัวซองแฮมชีส คือต้องบอกว่าเป็นครัวซองที่
เป็นยังไง
มันมีความ rich มาก นะ rich ของ
rich rich คือ rich แปลว่า rich แปลว่า
รวย
ลิฟที่แปลว่า
กินแล้วดูรวยๆเหรอ
rich มากแล้วมันมีความ mild
แปลว่า
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> จำเขามา
อืมอร่อย
อร่อยแหละใช่ไหมอร่อยนะอ่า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 สุดท้ายสุดท้ายอันนี้เป็นแมคคาเดเมียคาราเมลเป็นถั่วแมคคาเดเมียกับซอสคาราเมล
คุณก๊อฟผมรู้สึกว่ามัน
เป็นยังไง
มัน crispy มากครับ
crispy กรอบกรอบ
อืม
เป็นไร
อร่อยฮะอร่อยฮะ
สองสองตัวนี้จะขายดีสุดอันนี้ลูกค้าจะชอบซื้อแบบทานมื้อเช้าเป็นแฮมชีสเป็น breakfast อะไรอย่างเงี้ย
อืมอร่อยเลียมีดเลยอ่ะ
ผมอยากกิน hot latte เพิ่มอีกอะครับ
เฮ้ยเพื่อนอยากกิน hot latte เหรอ
แน่นอนครับ
เดี๋ยวผมจัดให้
เฮ้ยคุณทำเป็นเหรอ
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวผมตามไปดู ได้แล้วได้แล้ว ทำอะไรวะเนี่ย เอ้ยบับเบิ้ลตัวนี้มันดื้อฮะ ว้า
เฮ้ยรูปอะไรอ่ะลงยันเหรอ
ใช่ภาษาจีน เรียบร้อยฮะลาเต้อาร์ตผมแต่นี้สูตรเฉพาะเพื่อนรักเลยนะฮะใส่เกลือนิดนึง แอมิโน่นี่ฮะเรียบร้อยแล้วลาเต้อาร์ตของคุณ
คุณนี่นี่เขาเรียกลาเต้อาร์ตนี่เขาเรียกลาเต้ไม่ art แล้วคุณ
เฮ้ยนี่ art อันนี้อันนี้ใครก็ทำได้อันนี้เป็นงานศิลปะ abstract
เอางี้ไม่ art แต่อร่อยหรือเปล่า
ลองดู
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นี่รักเพื่อนจนล้นเลยว่ะ
กูไม่ออกจริง ไม่เพราะว่าไออยากให้กินกลัวไม่อิ่มไง
นี่คือเกินหรือว่า
กลัวไม่อิ่ม
โอ้โหนี่กินทีเลอะเสื้อแน่เลยฮะโอ้น่ากลัวแท้เดี๋ยวชิมหน่อยแล้ว
อืม เป็นไง
หน้าตาจะดูไม่ดีแต่รสชาติจะใช้ได้เลยนะฮะเนี่ย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ดีอยู่
เฮ้ย
อร่อยฮะอร่อยโอ้ไม่ธรรมดาฮะนี่เปิดร้านกาแฟที่ไหนเนี่ย
นี่กูใส่เกลือไปให้ไม่รู้เลยเหรอ
อืมเนี่ยกูว่าเค็มแล้วปลายลิ้นเนี่ยอืม
อันนี้เป็นลาเต้ไอโอดีนพอได้ข่าวเป็นในเสี่ยงโรคคอพอก
เฮ้ยไม่พอกนะ
มันก็อร่อยอยู่ถ้ามันไม่โดนเกลือ
เออถ้าไม่โดนเกลือมันกินได้ แต่เกลือมันลอยอยู่ข้างบนน่ะใช่ปะล่ะ
อืมเฮ้ยแบบนี้ล้อเล่นไว้จริงๆอันนี้นี่นี่กูทำมาให้แล้ว
นั่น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 
แต่มือสั่นนิดนึงก็เลยหกหน่อย้
เฮ ย
อ่า
อันนี้ใส่เกลืออันนี้ผงชูรสปะเนี่ย
เอ้ยไม่ไม่ไม่อันนี้กินได้เลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทสก่อน
เป็นไงฮะ
ค่อยเป็นผู้เป็นคนหน่อยฮะ
อ่า
อื มฝีมือขนาดนี้นี่ผมว่าคุณต้องทำให้ลูกค้าในร้านพี่ก๊อฟเขากินด้วยแล้วครับงานเนี้ย
เฮ้ยชมขนาดนี้เลยเหรอ
อร่อยจริง
ถ้าชมขนาดนี้เดี๋ยวกูต้องไปทำให้ลูกค้าแล้วล่ะ
ๆอ่ะแล้วผมกลับก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิอยู่ด้วยกันก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อรอกินก่อนรอกินก่อน
สวัสดีครับรถยี่สิบเก้าคาเฟ่ครับ อะไรนะครับ เออรถแปดสิบเก้าคาเฟ่ครับคุณก็ผิดแล้วเอาครัวซองมาส่งครับผม เออพี่บอกว่าเหมือนคนบอก ขอบคุณครับ เอ๊ะเคยดูรายการโอ้ลั้นลาไหมฮะ
เคยค่ะอันนี้
จริงเหรอฮะ
อันนี้ อันอันอันนี้ใช่พี่โอหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ครับผมเคยดูโอ้ลั้นลากี่ อี พี
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ อี พี เอาเสื้อไปเลย
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้ะ สามร้อยห้าสิบน้องพลอย
อ๋อขอบคุณมากค่ะพี่หนูติดไปเลยห้าร้อย
ล้อเล่น ล้อเล่นจ้ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่โอ
พลอยพลอยเอากาแฟไปด้วยจ้ะจ้า
โอเคค่ะ
จ้าระวังจ้าค่อยๆจิบเดี๋ยวมันจะลวกปากจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้าน้องพลอย เป็นไงคุณแบมบิโน่การทำกาแฟของไอนี่เป็นไง
เข้มฮะ
เออ thank you ผมโรยเกลือให้เขาพี่ก๊อฟปกติที่ร้านล็อตแปดเก้าเขาดีกาแฟเขา
ดีใช่ไหม
ของเขาว่าดีอยู่
อ่
อ๋อ
แล้วคุณน่ะทำเสียหมดเลย
า ผมดูซอลเบย์ผมก็นึกว่ามันจะมาทำกันได้ทุกอย่าง
แกล้งเพื่อน
เขาใส่เนื้อ
ไอ้ พี่ก๊อฟ
อะไร
เปิดทุกวันยกเว้นวันอังคาร
ยกเว้นวันอังคาร
ฝากแฟนๆโอ้ลั้นลาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมถ้ามาปลวกแดงเลี้ยวซ้ายเลยล็อตแปดเก้ามาหาพี่ก๊อฟได้
อ่า ได้
พี่ก๊อฟอยู่ตลอด
ยินดีครับ
ยกเว้นวันอังคารพี่ก๊อฟจะออกไปข้างนอก
ออกไปข้างนอกไปพักผ่อนหา
ไปทำอะไร
ร้านกาแฟอัปเดตใหม่ๆใช่
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ไปหาโอไปหาโชว์ไง
เหมือนเห็นไม่ได้ไป
ดูวันอังคารไป
อ๋อนี่เขาเล่นกันเองแล้วผมไปดีกว่า
หาโอหาโชว์
อย่าลืมนะครับมา
เออ
มาลองชิมครัวซองหรือว่าจะเป็นเค้กที่ร้านพี่ก๊อฟนะครับกาแฟก็ขึ้นชื่อมากๆอย่าลืมนะครับ
ได้ โอเค
ขอบคุณครับแล้วเจอกัน อี พี หน้าครับผมกับเอ่อใครวะเนี่ย
บามิโน่ฮะ
แบมบิโนเพื่อนซีผมเดี๋ยวดูว่า อี พี หน้าเราจะไปไหนครับขอบคุณครับ
คร
ก๊อฟขอบคุณครับ
ับครับครับครับขอบคุณแบมขอบคุณโอครับ